กล้องปิดครับ พี่ป๊อปขยับขวานิดนึงครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคครับผม
สามสองหนึ่ง กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกคนครับหลังจากที่เราเฮ้ยเฮียนั้นเอียงไปเอียงไปเอียงไปเฮ้ยเฮียมึงใส่เสื้อโคตร
ขวาพอไหม
Mexican gangster เลยว่ะ
อ่ะไม่ได้หรอกไอโอ๊ตนี่คืองานหนึ่งในเดือนของกูเพราะฉะนั้นกูจะเต็มที่กับมันที่สุด กูจะเต็มที่กับมันที่สุดโอ๊ตสมมติมึงบอกมึงอยากได้แบบไอ้ป๊อปเทปนี้กูอยากได้มึงโกนหัวกูโกนเลย
มัสคอตมัสคอตมัสคอตใส่มัสคอตก็เอา
โอ้ไอโอ๊ตกูใส่สามชั้นก็ได้ นะ มึงให้กูสักอะไรตอนนี้กูได้หมดเลยโอ๊ต มึงคือเจ้านายกู
วันนี้มึงได้สักแน่
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพราะว่าวันนี้ลูกค้าเข้า
ไอโอ๊
ไอ้โอ้โห
ตมึงเนี่ยโอ
โถ่ไอ้พี่ป๊อ้ป
ยเย้ย
ทำไมงั้นเราจะมาใส่สีส้มอยู่อย่างนี้แล้วไอ้เหี้ยคนดูเขาฉลาด
สีนี่กูขอ Pantone มาเลยนะ
โอ้โหต้องตรงกับลูกค้าอย่างนี้เหรอ
ตรงเลยกูแบบขออนุญาตครับขอ Pantone มาแล้วก็เดี๋ยวผมเอาค่ากลางของสีแล้วก็เดี๋ยวผมไปหาเสื้อผ้ามาตัด
ครับ เออ เออ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเทียบเฉดเหรอ
โขยโอ๊ต
ให้ไม่เพี้ยน
คน แต่ทุกวันนี้เพี้ยนอยู่นะแต่ทุกวันนี้เพี้ยนอยู่นะ
ไอ้เหี้ยกูว่าเราอยู่บ้านกันเยอะไปนะเว้ยแม่งเหงานะเว้ยนี่คือกองแรกในรอบหนึ่งเดือนนะเว้ยต้องขอบคุณลูกค้านะที่เขายังเห็นว่าแม้ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบนี้นะคนก็ยังไม่หยุดกินของดีๆเครื่องดื่มดีๆกราบขอบพระคุณจริงๆครับ
ยกขึ้นมาดิยกขึ้นมา
นี่เออดิเออวางกลางเลยเออวางไปก่อนวางไปก่อนโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย ขอบคุณนะโยม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูนึกมือประเคนไม่อันนี้วางก่อนนี่ยังไม่เห็นแบรนด์เห็นไว้ก่อนเห็นไว้ก่อนว่าเดี๋ยววันนี้มีเดี๋ยวเขาจะมีคนหิ้วอันนี้เข้ามาให้เรา
กูมีความหลังกับเขา
เฮ้ย เอาดีๆนะเอาดีๆนะเรื่องของมึงเรื่องเก่าเขาได้เขาเคลียร์กันหมดหรือยัง
หมายถึงน้ำน้ำนี่
อ๋อน้ำอ๋อดีโด้เหรอไอ้เหี้ยนึกว่าความรักเมื่อกี้เห็นเล่นเวความรัก
กูมีความหลังกับเขา ตอนกูเรียนรอดอกูเดินสิบกิโลโอ๊ต
กูคิดภาพมึงเรียนรอดอไม่ออกเลยนะ
มึงเดี๋ยวเอาภาพรอดอกูขึ้น
มีมีกูเคยเห็นรูปมันใส่ชุดทหารอยู่
รูปอย่างเหี้ยกูบอกเลยตอนกูเรียนรอดอเดินสิบกิโลพอแบบเดินไกลๆเอาให้กูเหนื่อยๆแทงปลาไหลอะไรเงี้ย
เออ เออ
พอตอนเสร็จเนี่ยกูฝึกเหนื่อยไหม
นี่
มึงเหนื่อยไหม
นี่
เหนื่อยครับไปไปซื้อของเนี่ยเมียกูขายอยู่ตรงนู้นอ่ะ
อ๋อมี
มีน้ำส้มวันนี้
อ๋อเดี๋ยวก่อนมีครูฝึก
เมียกูฝึก
แต่ถ้าความทรงจำของกูวัยเด็ก
อ่ะยังไง
สั้นๆมากเลยกูชอบเอาไปแช่ช่องฟรีซแล้วเอามากิน
โอ้หมายถึงว่าโดหมายถึงว่าโดดิเออ ไอ้เหี้ยเอ้ยใครใครเข้าใครเอาคำนี้ก็มาในหัวกู
เอาไว้แดกตอนดูช่องเก้าการ์ตูนมึงไม่รอช่องเก้าการ์ตูนมึงไม่รอนะต่อยเซมเบ้อะฮิคารุคุโดบุริคิฟลาวเว
พูดถึงช่องเก้าการ์ตูน
นี่
Far away
คาราลาสกิสกุรุฮิคุซาปารุมา
มา
อิสคารุ
อาชาโนคานาซึ
โนโนโชรุฮิคิฟลากูเชื่อแล้วแม่งงานเดียวของเธอจริงๆกูเชื่อแล้ว กูเชื่อแล้วอ่ะวันนี้แขกรับเชิญยังไงจ๊ะคุณคุณหยง
แถวที่นี้สวย
อุ้ย
โอ้ยเชี่ยไอ้เหี้ยแขกรับเชิญของเรานี่ที่ผ่านมาผู้หญิงนี่มีใบเฟิร์นนะ
อุ้ย อุ้ย
มีน้องแอร์มีพี่ลุลาแขกรับเชิญผู้หญิงของรายการเราน้อยนะ
เพราะอะไรคะ เราลองวิเคราะห์กันไหม
ถ้าวิเคราะห์เลยนะเป็นเพราะว่าโอ๊ตป๊อป
อืมไม่ต้องถึงกู
อืมมึงก็ใช่เบา
ขอบคุณดีโด้ครับ
จริงๆมีอีกหลายคนที่เราอยากจะเทียบเชิญไปดิวอลิสลา
อุ้ย
เอ่อไม่ว่าจะเป็นน้องกวางเดอะเฟสพี่คริสหอวังโอ้ช่วงหลังนี่คือมาแรงใส่ชุดว่ายน้ำเล่นสเก็ต
ทำไมไม่พูดถึงพี่นิเลยอะคะ
มันไม่ได้อยู่ใน category ผู้หญิงที่อยากให้ชวนมาดิ
อ่ะ อ่ะสามคนที่มันพูดมาเนี่ยอยู่ใน category เดียวกันเลยนะเป็นสาวสวยเซ็กซี่
นี่อ่ะแล้วมึงคิดดูพอเป็นสี่พอเป็นอันนี้อย่างเงี้ยสามคนแรกหมองไปเลยนะ มันไม่อยู่ใน cat นี้ไอ้นี่มันไอ้นี่มันตลก
อ้าวแล้วไม่ชอบคนตลกเหรอ
ให้กูไปในเวไหนอ่ะให้กูไปในเวไหนอ่ะ เอาเชิญเชิญแขกรับเชิญเลยเชิญเลยแขกรับเชิญเลย
ขอเชิญแบบใหญ่ๆได้ไหมเชิญแบบใหญ่
ขอเชิญอ่ะพี่ป๊อป
ช่วงเวลาต่อไปเรียนเชิญพบกับแขกรับเชิญพวกเรา
เราเรา
ชื่อชื่อเต็มๆเขาชื่อ
เก้าสุภัสรา
น้องเก้าสุภัสฮะ
เอานามสกุล เอานามสกุลได้ไหม
น้องเก้าสุภัสรา
นามสกุลไม่รู้
นามสกุลไม่รู้อะไรวะเนี่ย น้องเก้าสุภัสราครับ
มาเชิญน้องเก้าเชิญค่ะเชิญค่ะ มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
โอ้ย
นี่เอาหมามาด้วยเป็นไงน่ารักเชียว
สวัสดี
คอกกี้สวัสดี
อันนี้อันนี้อันนี้อัน
ค่ะสวัสดีค่
ครับ
นี้อันนี้ที่ไปเรียนโรงเรียนเดียวกับพี่ปะ
ะ ใช่แล้วพี่โอ๊ต
เป็นไงอะแล้วกลับมาแล้วเป็นไง
ก็ดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นแบบว่าฟังสั่งได้อะไรเงี้ย เพราะแต่ก่อนเขาก็จะสั่งไม่ได้เลยแล้วเวลาจูงอะไรเงี้ยก็จะกระจูงอะไรเงี้ยก็จะกระชากกระชากดึงดึงดึงอะไรเงี้ย
อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะมึงดู enjoy กับเจ้าของหมาอีกไอ้สัตว์
ฮะ
มึงดู enjoy กับเจ้าของหมาอีก
ก็อยู่ตรงกูกูจะนั่งกูกลัวเบียดน้องอ่ะ
นั่งได้เลยค่ะนั่งได้เลย มันจะเหยียบเท้าพี่นะ
เออ ชื่ออะไรครับ
เข้าตังค่ะ
ไม่น้องอะชื่ออะไร
ไม่น้อง โอ้ยมึงอ่ะ
โอ้ยกูเห็นกูเห็นเจ้าหมาง้างมาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่ได้เชื่อ
เขาตังเขาตัง
เขาตังเขาตัง
เข้าตัง
กี่ปีแล้วครับ
ปีกว่าแล้วค่ะเข้าตัง
ที่เราไม่ได้เจอกันเนี่ยนะ
ที่คบกับแฟนนะครับที่คบอะไรนะ
อ้าวโอ๊ย
เฮ้ยอะไรมันทำไมคนละเวอะ
แย่งกันเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ว่าแต่ว่านี่ก็ยังดูแบบก็ยังซนเหมือนเหมือนหมาพี่เลยนะ
เออ ไม่ถึงเขาตังเหรอ
กูมั้งไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ตัวตัวกูไปเรียนไม่ใช่ไหม
ๆเอาเอาเขาเข้ามาได้ไหมอ่ะคุณคุณทองกวาวแต่ว่าพี่พี่โอต้อง
ได้ดิเอาเดี๋ยวหมาผมก็มาเลย เดี๋ยวผมไปอุ้มให้ผมไปอุ้มให้
อุ้มหมา
โอ้ยเหี้ยอุ้มน้องเข้ามาได้ไอ้สัตว์
เฮ้ยหรือหรือพี่เอาหมาพี่มาเลยป่ะ
พี่ป๊อปพี่ป๊อปมีหมาด้วยพี่ป๊อปวันนี้พี่ป๊อปเอาหมามาด้วย
จริงเหรอไหนพี่ป๊อป
ชื่อน้องทิพย์น้องทิพย์น้องทิพย์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้ยน้องใหญ่เลย
โหเล่นคมด้วยเล่นคมด้วยโอ้โหเล่นคมด้วยน้องดื้อไหมครับเนี่ย
ก็นิดนึงเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยอ่ะ
โอ้ดมตูดเหรอโอ้ดมตูดด้วยเหรอโอ้
ดมตูดดมตูด
โหเล่นเหมือนด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหมาดื้อโอ้โหเล่นคมด้วยแป๊บนึงนะหมากูแม่งงงอ่ะว่าแบบเอ๊ะนั่นตัวเหี้ยอะไรครับ
อย่าลูก
พาเพื่อนมารู้จักแล้ววันนี้ก้าวพาอะไรมาด้วยหรือเปล่าคะ
วันนี้มีของมา
เฮ้ย
มาแล้ว
ให้พี่โอ๊ตกับพี่ป๊อปค่
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมา
ะ
โอ้โหย
แล้ว
ดีโนแม็กซีค่ะ
แม็กซี่
เป็นน้ำส้มนะคะ ผสมวิตามินซีสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้ก็เอามาฝากพี่โอ๊ตกับพี่ป๊อปนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆ
ใช่ค่ะเติมความสดชื่นกันค่ะ เพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องการภูมิคุ้มกันใช่ไหมอ่าอันนี้เราก็
จริง
เตรียมความสดชื่นให้พี่ๆทั้งสองคนเลยค่ะ
คือปกติพี่ตอนนี้พี่กินวิตามินซีทุกวันแต่ว่าอันนี้ก็คือกินง่ายขึ้นเพราะว่าวิตามินซีสูงแล้วถูกไหม
ใช่
อ่
สองร้อยเปอร์เซ็นต์
อร่อยมากๆ
า ดีโดแม็กซีน้ำส้มผสมวิตามินซีสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ
ใช่ค่ะสู่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เอาสิ
แล้วก็เขาจะเพิ่มจากเดิมเนี่ยที่เราเคยเห็นแบบว่าขวดแบบน้ำแบบเอออะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะที่แบบขายตามแบบโชห่วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะใช่ใช่ ใช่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  อ่า
รอบเนี้ยเขาเพิ่มเออน้ำส้มถึงสองเท่าเลย เรียกว่าสดชื่นแล้วก็อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ
อ่าแล้วไง
ยอด
จะได้สดชื่นเลย
อีกครับ
ไม่ใส่วัตถุกันเสียค่ะพี่โอ๊ตตอบ
ไม่ใส่วัตถุกันเสีย
ใช่ตอบโจทย์ของคนที่ต้องการความสดชื่นในช่วงนี้นะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
หนู
เอ่อ คือตอนเนี้ย กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนี่ยกูพยายามมองหาอยู่ว่าหมาใครนะโอ้ไอ้เหี้ยน้องไอ้น้องทิพย์มึงนี่เอง
ไอทิปไอทิป
มึงวางก่อนได้ไหมมึงวางไอ้ทิพย์ก่อนได้ไหมไอ้ไอ้ทิพย์เขย่าทีหมากูก็มองทีเขย่าทีแล้วกูก็ดึงแขนกูจะหลุดอยู่แล้ว
กูก็
มึงคืนน้องทิพย์ไปก่อนมึงคืนน้องทิพย์ไปก่อน
กู กูก็กลัวไม่ continue
เอาเหรอโอ้ไอ้สัตว์
ทิปที่ไปไปพักผ่อน
ขยันเหลือเกินนี่น้องทิพย์เนี่ยอ่ะไม่ใส่วัตถุกันเสีย
ทิปไปพักผ่อนก่อน ยังไง
ใช่ไม่ถูกไม่ใส่วัตถุกันเสียนะ
ครับ
จ้ะ
คะ ก็คือตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการความสดชื่นในช่วงนี้ยิ่งฝนตกนะคะเหงาเงาอากาศแบบนี้
โอ้ยโอ้โห
เราป่วยง่ายใช่ไหมคะ เราก็เลือกดื่มเครื่องดื่มที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราอย่างที่บอกนะคะ ได้ประโยชน์ด้วย
จ้ะ
ดื่มเนี่ยมันก็มีทั้งแบบกล่องนะคะยูเอชทีนะคะ
อ่ะอันนี้แบบกล่องนี่แบบกล่อง
แล้วก็มีเป็นแบบขวดด้วยนะคะ
เฮ้ยพี่ว่าอันเนี้ยแบบกล่องอย่างเงี้ยพกง่ายกินง่ายด้วยแล้วก็
ใช่
ใส่ช่องฟรีซนะแล้วดึงแล้วตัดมันจะเป็นเหมือนไอติมอ่ะไอติมส้มอ่ะเออไอติมส้มอ่ะไอติมส้มอ่ะ
ไอติมโบราณ
เขามี
อ่า
สามรสด้วยกันค่ะ มียูสุแมนดาริน
จ้ะ
แล้วก็คาราเมนซี่ค่ะ ให้เลือกเลย
อะไรอะไรอะไรซี่คืออะไรอ่ะ
พี่ขอดูหน่อย
นี่คาราเมนซี่พี่โอ๊ต
คาราเมลซี
อันนี้เอามาแจกพี่โอ๊ตกับทีมงานทุกคนเลย
ได้ได้เลยได้เลยพี่อยากกินเย็นเย็นมีไหมอ่ะอ่านมาแล้วมาแล้วแช่มาแล้ว
ส้มคาราเมลซี่นี่มันจะอยู่แถวอเมริกาใต้
แต่ละพัน
อ๋อเหรอ
จริงเปล่า
จริงไหม
มึงนึกว่ากูรู้ไหมล่ะ
จริงปะเนี่ย
มึงให้ข้อมูลอะไรกูมั่งเนี่ย
ไอ้เหี้ยรสชาติเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเด็กๆชอบกินไอ้เนี่ยกูชอบกินน้ำมันตับปลาเคยกินปะ
คือมันมีความแบบวิตามินซีอ่ะกูกูเป็นคนที่แบบเซนส์กับวิตามินซีสูงมาก
อืม
แต่กินแล้วไปแล้วคุณรู้สึกไง
สดชื่นดิโอ๊ต ตอนแรกนี่กูกูเอาน้องเขาตังไม่อยู่นะตอนนี้เป็นไงมึงดูดิ
เป็นไงเฮ้ยนิ่งเลยเหรอ
มึงดูดิ
เฮ้ยนิ่งเลยเหรอ
มึงดูพลังวิตามินซีโอ๊ตสองร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเขารู้ว่าใครเป็นจ่าฝูงเขาเขาหมอบทันที
ไอ้เหี้ยมึงเขาอัลฟาเหรอ
ใช่
โอ้หมาอัลฟาเป็นจ่าฝูง
หมอบเนี่ยพอมึงแข็งแรงก็จะมีลูกฝูงของมึง
นี่ไงหมากูนิ่งแล้วเห็นปะ
นิ่ง
เออ
เห็นไหม
แล้ว
เนี่ยพอมึงกินเข้าไป
นิ่งแล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้วหมากูนิ่งแล้ว
เฮ้ยตอนนี้เขามีขายตามร้านค้าฉัน
นี่สัตว์มาดึงได้ไอ้เหี้ยนึกจะเข้าก็เข้า นึกจะออกก็ออกนึกจะเข้าก็เข้า
พอมึงชี้กูก็ไม่รู้จะพาเข้ายังไง
มึงก็ มึงก็ดึงดึงไปก่อนก็ได้แบบแล้วค่อยเข้ามาโอ้โหแม่งทิ่มเข้ามาเลยแต่ว่ามีขายมีขายแล้วตามร้านค้าชั้นนำทั่วไป
เอาละ เฮ้ย ทั่วไปเลย
แล้วรสชาติต่างจากเดิมยังไงตัวใหม่นี้
มันแตกต่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าดีโดแม็กซีเนี่ยเขาเพิ่ม
จ้ะ
<laughs> น้ำส้มนะคะสองเท่าเลยแล้วก็มีวิตามินซีสูง
อืม อืม
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญเนี่ยเขามีสามรสพี่โอ๊ต
อือฮึก็คือต้องลองไปชิมกันว่าเพราะตอนนี้มีสามรสชาติด้วยว่าชอบอันไหน
ใช่แล้ว
อันนี้ที่ที่กูกินอร่อยนะสีเหลืองนี่ยูสูเนี่ย
เอาสีเหลืองไม่ใช่ yellow เหรอ
โอ้ตับนี้ยาวนะ
เอ้ยได้ดิพี่ป๊อปอย่าขูดสีเหลือง
เนี่ยตอนแรก
Yellow ดิ yellow ดิ yellow ดิโอ้โหไอ้เหี้ยเมื่อกี้โอ้โหแม่งคมคมเลย
เยล เยลโล่ โอ๊ย
คนอยู่ที่บ้านจับจอรอฮาเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
กูเอาใจลูกค้าก่อนไอ้โอ๊ต
เอาละเอาละ
นี่เดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยงานเดียวนะไอ้โอ๊ต
พี่ป๊อปยังขวดสีเหลืองนี่มันเป็นยังไงครับ
ตอนแรกกูนึกว่ามันจะคล้ายๆกับที่ตอนเรากินสมัยเด็กๆนะแต่นี้เข้มข้นกว่ารสชาติแตกต่างกันแต่ว่ารสชาติสมัยเด็กๆเนี่ยมันเป็นรสชาติแห่งความทรงจำที่กูบอกว่ากูไปซื้อจากเมียของครูฝึกอะ
อ่า อ่าเข้มข้นขึ้น นี่ ไม่ตรงว่าตอนนั้นอะมึงลำบาก
ตอนนี้ก็ไม่ได้สบายเอาจริงๆ
มาลุยเกมสนุกสนุกกันเลยดีกว่ากับเกม Bad
แบด
Dog
โอเค
แบดดอ
มาได้เวลาเล่นเกม Bad Dog ครับกติกาเป็นยังไงครับคุณหยงเย
เดี๋ยวเราจะสลับกันหยิบกระดูกในชามนะคะ เดี๋ยวมันจะ
ใครก็ได้ปิดไอ้นี่ก่อนได้ไหม
ไม่ได้เขา
โอเค
โอเค
แล้วมึงก็คุยกันก่อนไงมึงจะไม่ได้แล้วละหยง
มึงก็คุยกันก่อนแล้วก็ถึงเวลาจะเล่นแล้วค่อยเปิด
เออ
เดี๋ยวเราจะสลับกันหยิบกระดูกออกจากชามค่ะ เดี๋ยวมันจะมีการ์ดบอกจำนวนว่าพี่จะต้องหยิบสีอะไรจำนวนเท่าไหร่ ต้องหยิบเบาๆนะ เพราะว่าน้องเขาดุมาก
เอาเดี๋ยวน้องตื่นเหรอ
ใช่เดี๋ยวน้องตื่น แล้วถ้าเกิดว่าใครโดนงับเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีของมาให้ทำโทษนิดหน่อยน่ารัก แต่ว่ามีการ์ดพิเศษด้วยนะ ถ้าหยิบได้ดีโดคือไม่ต้องคีบ เรา skip ไปเลยแล้วก็เอาดีโดไปดื่ม
เฮ้ย
ไปดื่มมาดิป๊อปเปิดเลย
กูเลยเหรอ
เปิดหมาก่อนไอ้สัตว์
อ๋อเปิดมาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเปิดไอ้
ว้ายว้ายว้าย
เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
ใจเย็นไอ้โบ้นะตอนนี้จะมาเรียกมาไอ้โบ้ไอ้โบ้ไอ้โบ้ไอ้ป๊อปเริ่มเลย
โอ้ยอันบนเลยเดี๋ยวไอ้หยงมันมันเตรียมดีโดไว้อันบนแน่นอน
อ่า
นี่ไง
ไอ้เหี้ยจริงด้วยอ๋อเพราะว่ามันคิดว่าเราจะให้ผู้หญิงเริ่มก่อนแน่ๆเลยมันก็เลยวางดีโด้ไว้อันแรกมึงนี่นะ เอาไงดีน้องก้าวจะเล่นก่อนเลยให้พี่เล่นก่อนเลือกเลย
พี่ก่อนเลยพี่ก่อนเลยค่ะพี่
มาค่ะสีขาวหนึ่งอัน ไอ้เหี้ยอะไรได้โบ้
ว้ายเอ้า เอ้า
ยังไม่โดนเลย
มันโดนแล้ว โอ้
อุ้ยไอ้เหี้ย
ให้ก้าวให้ก้าวเลือกเลยค่ะว่าจะลง
ก้าวเลือกเหลือนี้ก็ได้นะลูกนี่อันนี้น่ารักดี
จริงเหรอให้พี่โอ๊ตเลือกเลยเหรอ
เออเนี่ย
ไม่มีอะไรเสียที่จะเสียไปแล้วก้าว
เอาพี่ป๊อปเลือกอ่ะ
อันนี้นี่เลย
<laughs> ไม่จริงๆอ่ะก้าวในใจลึกๆอยากเลือกแหละแต่เกรงใจ ใช่ มันบาดคอพี่รู้
ก้าวหยิบอ่าสีน้ำเงินหนึ่งอัน ต้องมือเบาด้วยใช่ป่ะ
เนี่ยไอ้คีโบมันร้าย
โอ้โห
โอ้
สามอัน
แดงสามอันมันโดนแน่
กูโดนแล้วเหรอ
โดนไอ้สัตว์โดนไอ้นี่ทำไมเหลือ
เอ้ยโดนแล้ว
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
แต่อันน่ารักแล้ววะ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ติดอะไรอ่ะ
ยัดตูดไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋ออันนี้พี่ป๊อป
อันนี้
พี่ป๊อป
ทำไมก้าวเลือกของน่ารักให้มันอ่ะ
เดี๋ยวคนนั่งไม่ได้เดี๋ยวคนนั่งไม่ได้
อุ้ย
เอามาต่อไปตาใครตาก้าวใช่ป่ะหยิบการ์ดเลยค่ะ
อุ้ยพี่โอ๊ต
อ่ะพี่เหรอ
เฮ้ยโอ้ยมึงจะโกงน้องเหรอ มึงไอ้คอร์รัปชัน
พี่โอ๊ตคอร์รัปชันอีกแล้ว
โอ้ยหนึ่งอัน
กินได้เขา
มันยากอ่ะทำไมมันสีขาวเยอะมากเลยอ่ะ
มึงไม่ได้คนๆกันป่ะ โดนมึงโดนไอ้โอ๊ตยัดตูดนี่ไงที่มึงบอกเมื่อกี้อ่ะอันนี้ทำอะไรอ่ะ
ยัดตูดไง
ยัดตูด
มีเสาอากาศไหมก็ได้อะ
อ่า
แล้วก้าวหยิบดีโด้ตลกเลยนั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วไอ้เหี้ยกูว่าแล้วเฮ้ยเหี้ยกูว่าเนี้ยจริงๆเราซื้อมาในรายการเราใส่เป็น
กาได้ดีโด
face shield ก็ได้นะ กูว่าดูปลอดภัยดีนะ
กันนะกันกัน
เออดูปลอดภัยดีนะเนี่ยกูคุยแล้วกูรู้สึกว่าเหมือนแบบเราไม่ค่อยได้มองกันอะก้าว ปลอดภัยดีนะ
นี่ของน้องก้าวสีเหลืองสวยงาม อ่าดีโด
ไอ้เหี้ย
แมนดารินวิตามินซีสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ของผมสีน้ำเงินหนึ่ง นี
เฮ้ย่
เอาสิ
เฮ้ย
อันสุดท้ายแล้วก้าวดีๆ อุ้ยน้ำเงินสามอันเอาแล้ว
โอ้โห
นั่นแน่นั่นแน่ไอโบโชกไอสัตว์โบ เรียบร้อย
เอาพี่พี่เลือกพี่พี่เลือก
เออ
นี่ไงหูคอกี้ไงหูคอกี้ไง
นี่หูคอ่กี้
นี
เฮ้ย เหมือนเสริมอ่ะเหมือนเสริมดวงชะตา
เดี๋ยวเราไปตกแต่งเต็นท์ให้ทองกวาวดีกว่าวันเกิดทองกวาวแล้วก็เอาน้องมา
โอ้วันนี้วัน เมื่อวานวันเกิดหมาผมครบหนึ่งขวบของของหนูอายุเท่าไหร่ละคะ
เออ
เออเข้าตังปีกว่าๆแล้วค่ะ
เขาตั้งปีกว่า
ใช่ไข่ตุ๋นก็ยังไม่ถึง
แล้วไข่ตุ๋น หมาเขารุ่นเดียวกันยังไง
สุดยอด
เหมือนมีลูกรุ่นเดียวกันอ่ะ
แล้วของพี่ป๊อปเท่าไหร่คะกี่ขวบแล้ว
ไอทิปไอทิปเพิ่งเพิ่งมาได้ประมาณสักเจ็ดปี
อ๋อหมาย
อ่าไอทิปอยู่มาเจ็ดปีใช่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 
หมายถึงหมาเหรอ เฮ้ยแก้หน่อยดิ พูดแต่ถ้าสมมติว่าพูดถึงอ่ะหมาเจ็ดปีแล้วเนี่ยแก่มากแล้วนะ
แกดิมึงไม่รู้ บางทีเรียกเรียกหลับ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 
ให้กูว่าเราแต่งเราแต่งแต่งแบบบ้านหมาดีกว่าวันนี้คือรายการเรารู้สึกว่าน่ารักมากเลยนะกูว่ามันปรับรูปแบบไปตามแขกรับเชิญวันที่อูนภาคภูมิมาวันที่ซิลมากูรู้สึกว่ารายการสกปรกกว่านี้
มุ้งมิ้ง โอ้
ไอ้อันนั้นตลก
เหรอ
หนูชอบ
หนูชอบแบบนั้นเหรอลูก
พี่ไม่อยากกลับไปดูเลยใช่ไหมแล้วทุกวันนี้ซิลอะเจอหน้าไม่ได้เลยนะเมื่อไหร่พี่ไปอีกอะเมื่อไหร่พี่ไปอีกอะ พี่ป๊อกอย่างเงี้ยพี่เคนเงี้ยเจอหน้ากูเมื่อไหร่ไปอีกอะ
นี่ไงแบบทางเก้าก็มีช่องมีรายการของตัวเอง
เอาไปออกไหมลูกเอาไปออกไหมลูก
เดี๋ยวพี่เอาพี่เอาวงซิลเต็มวงไปออกให้ไหม ไปฉุดกราฟช่องหน่อยลูก
สุดขึ้นเหรอครับ
ฉุดลงไอ้เหี้ย เอายังอะ
ไป
มาดิมาดิมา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 เอาจริงนะเต็นท์อย่างเงี้ยแม่งคือแบบกิมมิกในรายการเท่านั้นนะชาวเน็ตมึงไม่ต้องตกใจนะถึงเวลาแม่งหมากูไม่ได้อยู่เลยไอ้เหี้ย
มึงฟัด
แม่งวิ่งชนทีเดียวก็เละแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนไอ้ไอ้ข้างบนนี่มันต้องมันต้องขัดกันอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ใช่
ยังไงดี
เฮ้ยนี่แบบมีมีความเซนส์น่ะ
ดีโด้กูหายไปไหน
สอนก้าวให้เป็นแบบว่ายูทูบเบอร์ต้องมี energy อะไรปะ
พี่โอสอนหน่อยเร็วสอน
ความเป็นยูทูบเบอร์เหรอพี่เดี๋ยว
แต่พี่
กูกูกูเหรือพี่ คือกูจะพูดว่าพี่นี่เหรอเป็นยูทูบเบอร์ แต่มาสึกเป็นเป็นยูทูบเบอร์หรือพี่ มันประโยคหลังมันสมบัติจะอยู่ข้างหน้าไอ้เหี้ยแต่พี่ไม่ได้เป็นความยูทูบเบอร์นะเรา
เนี่ย เออ
แต่ว่าพี่โอ๊ตเคยทำแบบ
ยังไงนะ
vlog ไงตอนแบบว่าโควิดอะ
ไม่
ใช่ไดอารี่เคย
เชื่อป่ะ
เออไดอารี่รอบที่แล้วอะ
เชื่อป่ะ
เฮ้ย
พี่เกลียดมากเลยเว้ย
ทำไมอะ
ไม่ชอบ
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงไอ้นมสายไฟอ่ะลูกพันรอบนี้ก็พอแล้วอ่ะ ไม่อย่าว่าอย่างงุ้นงี้นะอีอีพี่ป๊อปก็ทำไม่ได้ ให้มานั่งถือกล้องคนเดียวพูดอ่ะอ่ะสมสมมติเลยสมมติเลยเป็นยูทูบเบอร์มึงเป็นยูทูบเบอร์เลย
เป็นยูทูบเบอร์ กูศึกษามา
ตกแต่งอันนี้แบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์
อุ้ย นุ่มมากเลยคนดูนุ่มมากเลยคนดู ท่านผู้ชม
ถ้าวันหนึ่งกล้ามาอย่างเงี้ยนุ่มมากค่ะใช่ไหม กูเครียดเหมือนกันนะ กูเครียดเหมือนกันนะ เราต้องฝึกไว้เราต้องหายูทูบเบอร์มาสอนเราอะ แป๊บนึงนะ ไอ้หนุ่มเคยเล่นมาเด็กๆไม่มีของเล่นใช่ไหมถามจริง
นี่ไงมันต้อง maximum อย่ามึงอยากให้หมาเป็นหมามินิมอลไม่ได้หมามึงอะกูรู้เลยนิสัยมันอย่างเงี้ยมันต้อง maximum ไม่งั้นหมาหมามึงจะเป็นหมาแบบหมาเงียบๆไม่ใช่หมามึง
หมา introvert อ๋ออ๋อเหรอ
กินกินกินขี้ขี้เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวนั่นคือหมามึง
ยังไงนะ
วันเป็นกินกินกินขี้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 เยี่ยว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 กิน
เออ กูว่านะ มึงเป็นยูทูบเบอร์ได้มึงเป็นยูทูบเบอร์ได้ กูว่านะเท่าที่กูดูตอนนี้นะมึงเป็นมากกว่ายูทูบเบอร์อีกมึงเป็นเจ้าของยูทูบเบอร์เลยเฮีย
เพราะอะไร เพราะอะไรเพราะตอนนี้กูมีพลังงานจากวิตามินซีสองร้อยเปอร์เซ็นต์
มึงเป็นเจ้าของยูทูบเลย นี่สองเปอร์เซ็นต์
แล้วก็น้ำส้มที่
สวยสี่สองเท่า
หกเท่า สุดยอด
เราใจเย็นเราใจเย็นเดี๋ยวค่อยเล่นกับเขาเราใจเย็นมานี่ก่อน เราทำงานก่อนเราทำงานก่อนนี่เข้าเต็นท์มาเลยโอ้ยโอ้โหมาแล้ว
นี่มาลูก มาแล้ว
เออ
ไปแล้ว
เอาทะลุ
ไอ้เหี้ย
เอาทะลุ
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูบอกแล้วไง
เอาเลย
กูบอกแล้ว กูบอกแล้วไง กูบอกแล้ว
ไม่เป็นไรแล้วก็ปล่อยได้ปล่อยได้
พับลงไปเลยลูกไม่ต้องกลางแล้วลูกไม่ต้องกลางแล้ว
ปล่อยไปเลย
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วสองร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่ปอมน้องน้องทิพย์กลับไปแล้วเหรอคะ
น้องทิพย์ไอ้ทิพย์อ่ะไอ้ทิพย์
ไอ้ทิพย์อยู่ไหนไอ้ทิพย์ไอ้ทิพย์ไอ้ทิพย์หายแล้ว
ขอบคุณครับ
ทิพย์ไอ้ทิพย์มาแล้วทิพย์มาแล้วทิพย์ทิพย์มาลูกมา
ทิพย์มาแล้วเล่นกับเพื่อนหน่อยเล่นกับเพื่อนหน่อย
ทิพย์มาทิพย์เล่นกับเพื่อนหน่อยทิพย์เล่นกับเพื่อนหน่อยโอ้โหเป็นไงให้หมาชอบไอ้ทิพย์ว่ะ โอ้ไอ้ทิพย์ไอ้ทิพย์
ฉุนงง
หนูหนูที่บ้านมีมีบริเวณปะ
ไม่ค่อยมีอ่ะพี่โอ๊ต
เอ้ยถ้ามีอ่ะพี่ว่าเอาเอา
ถ้ามีจะดี
เอาไอ้ทิพย์ไปเลี้ยง
เอาเต็นท์เอาเลยเอาทิพย์
ก็มีคนเลี้ยงหมาเลี้ยงน้องแมวอะไรอย่างเงี้ยมีวิธีถ่ายรูปคู่กับแบบ
อ๋อเออ
สัตว์ที่ตัวเองเลี้ยงไหมเพราะปกติมันจะเฟลไง
หมา ทองกวาวเนี่ยเวลาถ่ายรูปด้วยนะคือยากมากหน้าไม่จอยหนึ่ง
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วพี่โอ๊ต
พี่โอ๊ตขอโทษนะพี่คิมเขานินทาพี่โอ๊ตว่าเลี้ยงหมายังไงให้หน้าเหมือนอ่ะขอดูขอดูได้ไหมขอเทียบแบบ
หน้าเหมือนหมาอย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะให้ก้าวอีกเหรอ
เก้า เก้าหัวเราะแบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเมื่อกี้
มึงทำหน้าเบื่อเนี่ยทำหน้าเบื่อลองเอา
อ่ะแชร์หน่อยถ่ายรูปถ่ายรูปยังไงพี่
เออถ่ายรูปยังไงให้ให้มันไม่เฟลอ่ะหนูถ่ายรูปกับหมาลงบ่อยปะ
เอาอาหารล่อไงพี่โอ๊ตเรียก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 อาหารล่อ
อ๋อแล้วเราทำไงมีทำไงให้หมาเราหน้าจอยไหม
ศัลยกรรมไหมพาไปศัลยกรรมดึงหน้าหน่อยไหม
ฉีดคิ้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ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 
ฉีดโบ
งั้นเดี๋ยวขอแบบ Happy Birthday ทองกวาวแล้วก็อุตส่าห์ทำเค้กมาให้คุณแอมคุณแอมเขาสั่งเค้กมาให้
อ๋อนี่เรามีเค้ก
เหรอเค้ก
ทีนี้ดูกันว่าหมาใคร จะกินแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์กินกินก่อน
เราต้องร้องเพลงไหมเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องร้องแล้วไม่ต้องร้องแล้ว
หงหงห งหงหงหง หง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 
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ยเป็นยูทูบเบอร์ต้องขนาดนี้เลยเหรอ ชีวิตกูไม่เคยคิดเลยนะว่ากูจะต้องมาร้องเพลง Happy Birthday หมาให้หมาอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยว้าว
ทองกวาวไปเปิดแล้ว เราไปเปิดเค้กแล้ว
ว้าว
เทควันโดแล้ว ดูน้องเทนนิสมา อันนี้ดูน้องเทนนิสมา
มันไม่มันไม่ค่อยชอบกินหรอพี่โอ๊ตทำไมหมาพี่โอ๊ตมันดูไม่ค่อยอยากกิน
มันมันกำลังเล็งอยู่ค่ะว่ามันจะเลียตรงไหนได้
ฮะ
ฮะ เอาจริงๆนะไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรกูไม่คิดอะไรเลยมึงนี่แหละอ่ะปิดอ่ะปิดรายการหน่อยปิดรายการหน่อยพี่พี่ป๊อปขอบคุณลูกค้าหน่อยขอบคุณลูกค้าก่อนขอบคุณลูกค้าก่อน
ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับขอบคุณมากครับ
เอ่อดีโด
เอ๊ะขอบคุณค่ะ
แม็กซ์ซี
ใน ดีโด แม็กซีนะคะวันนี้นะคะที่ให้ก้าวมาออกรายการกับพี่โอ๊ตกับพี่ป๊อปวันนี้นะคะก็อยากจะเติมความสดชื่นให้ทุกคนนะคะในภาวะแบบนี้นะคะทุกคนก็อาจจะแบบห่อเหี่ยวทั้งกายทั้งใจนะคะก็กินอะไรที่อร่อยๆจะได้สดชื่นขึ้นนะแล้วก็
อ่า ครับ ถูกต้อง ถูกต้องแล้วก็มี plus ประโยชน์ต่างๆแบบเบิ้ลๆเลยเพิ่มน้ำน้ำส้มไปเลยสองเท่าแล้วก็วิตามินซีอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์
มีทั้งแบบขวดนะคะแล้วก็แบบกล่องด้วยกล่อง ยู เอช ที นะคะก็ไปหาซื้อกันได้ว่าถ้าใครชอบแบบไหนอะไรยังไงก็ไปลองเลือกซื้อกันได้เลยอร่อยทั้งสามรสเลยค่ะ
ครับผม ครับผม แบบขวดนี่คือสองร้อยสามสิบมิลลิลิตรครับราคาสิบห้าบาทแค่นั้นเองแบบกล่อง ยู เอช ที ครับขนาดสองร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรราคาสิบสองบาท
หน้าครบ
ราคาแบบนะครับพี่ป๊อปที่ไหนบ้างที่ขาย
โอ้ยเต็มเลย
ไปหามาลองได้ที่แมคโคร
ไอทิปไอทิปไอทิปเมื่อกี้ทิปลอยแล้วพอ
ไอทิป
ไอทิปลอย
ไอทิป
พอนี่แล้ว
ไอทิปมันจะไปแล้วมันจะไปหาไปหาซื้อมาแล้วไปหาซื้อมาที่แมคโคร
เออไปไหนแล้วไปไหนที่ไหนได้
ซีเจ
เออ
Express Lotus Go Fresh Big C Foodland Jiffy เซเว่น
ครับผม
อีเลฟเว่น ร้านค้าสะดวกใกล้บ้านคุณตรงไหนไปได้หมดเลยครับ
ครับผมอาฝากติดตามกิจกรรม Exclusive ของน้องก้าวด้วยนะกับ Dido Maxi
ใช่กับ Dido Maxi นะคะ
ถูกต้อง
ที่ไหนครับ
ที่ Facebook ของ Dido Maxi เลยค่ะใช่
ใน Facebook อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดแบบยูทูบเบอร์ให้ดู
ติดเป็นยูทูบเบอร์
เออเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเราแล้วกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับไว้เตือนแล้วก็เออจะได้เห็นว่าเออเวลาเราลงคลิปแล้วช่องเก้าชื่ออะไรนะของเก้า
เก้าสุภัสราค่ะ
โอ้โหเมื่อกี้ช่องเก้าชื่ออะไรนะไอ้เฮียนี่แม่งมองกูแล้วแม่งมองกูแล้วว่าเดี๋ยวแม่งสวนอสมทแน่ๆแม่งมองกูแล้วดีนะกูตัดก่อนเดินปิดกล้องไหนกล้องนี้กล้องนี้ใช่ไหมกล้องนี้ใช่ไหม
เย่
อ่าพี่ฝากเดินไปปิดกล้องไว้เจอกันใหม่นะคะเฮ้ยนี่มีความสุขแล้ว
โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกค
เฮ้ยโอ้โหเฮีย
น
อ่า
สดใส สดใสแบบสองร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs>